สนับสนุนโดย ตราแม่ครัว ตราฉลากทอง ตราแม่ครัวฉลากทอง
สามร้อยหกสิบ องศา Go Green ช่วงนี้เราจะมาดูกันว่าข้อมูล Go Green จะนำท่านไปสู่การระวังภัยในวันอังคารที่ สิบสี่ พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด อย่างไร ไปเริ่มที่การดูปัจจัยควบคุมอากาศที่กระทำกับเรานะครับเพื่อเห็นภาพของสิ่งที่จะเกิดขึ้นตามมาครับก็ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงครับยังน่าจับตาเรื่องของการกลับมาของความกดอากาศต่ำเนื่องจากความร้อนสัญลักษณ์รูปตัว L นะครับที่เข้ามาปกคลุมไทยตอนบนจึงทำให้จะมีอากาศร้อนกันต่อในตอนกลางวันแม้ก่อนหน้านี้เราจะมีฝนมาช่วยคลายร้อนให้กับบางพื้นที่ไปก็ตามนะครับขณะที่ลมใต้และลมตะวันออกเฉียงใต้ยังคงพัดนำความชื้นจากทะเลเข้ามาปกคลุมไทยตอนบนอยู่นะครับแต่ความแรงลดลงทำให้ฝนในไทยตอนบนจะยังคงมีได้ต่อแต่เมื่อลมอ่อนฝนก็จะลดลงกว่าวันนี้นะครับใครมีฝนระวังครับท่านจะเจอฟ้าคะนองและลมกระโชกแรงตามมาด้วยนะครับสำหรับภาคใต้ครับลมตะวันออกและลมตะวันออกเฉียงใต้ก็พัดปกคลุมในกำลังที่อ่อนลงภาคใต้จึงยังคงมีฝนฟ้าคะนองเกิดขึ้นได้บ้างแต่ไม่มากส่วนชาวเรือก็ขอให้หลีกเลี่ยงการเดินเรือในบริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองครับ จากสภาพปัจจัยควบคุมอากาศเป็นแบบนี้จึงนำไปสู่การเตือนภัยสภาพแวดล้อมอังคารที่ สิบสี่ พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ดังนี้ครับ อันดับแรกครับเตือนไทม์ไลน์สิ่งที่เกิดขึ้นกับอากาศประจำสัปดาห์นี้ก็คือ สิบสี่ถึงสิบหก พฤษภาคมขอให้คุณผู้ชมในไทยตอนบนซึ่งก็คือคนในภาคเหนืออีสานกลางตะวันออกกรุงเทพปริมณฑลและรวมถึงชาวสปปลาว เอฟ ซี แฟนคลับของผมด้วยนะครับให้ระวังอันตรายจากฝนฟ้าคะนองลมกระโชกแรงและฝนตกหนักบางแห่งโดยหลีกเลี่ยงการอยู่ในที่โล่งแจ้งใต้ต้นไม้ใหญ่สิ่งปลูกสร้างและป้ายโฆษณาที่ไม่แข็งแรงเกษตรกรต้องป้องกันความเสียหายที่อาจจะมีกับผลผลิตทางการเกษตรและสัตว์เลี้ยงของท่านด้วยนะครับส่วนช่วง สิบเจ็ดถึงสิบเก้า พฤษภาคมจะมีฝนตกหนักเกิดขึ้นได้ในไทยประเทศไทยเลยนะครับเนื่องจากว่าสัญญาณฤดูฝนปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด จะเริ่มปรากฏตัวขึ้นในช่วงปลายสัปดาห์นี้ครับจึงขอให้ผู้ชมทุกท่านยกการ์ดเพิ่มความระมัดระวังอันตรายจากสภาพอากาศที่จะมีฝนตกหนักและฝนที่ตกสะสมอาจทำให้เกิดน้ำท่วมฉับพลันน้ำป่าไหลหลากในบางพื้นที่นะครับโดยเฉพาะตามที่ลาดเชิงเขาใกล้ทางน้ำไหลผ่านและพื้นที่ลุ่มครับสำหรับการเดินเรือในอ่าวไทยและอันดามันก็ต้องเพิ่มความระมัดระวังและหลีกเลี่ยงการเดินเรือในบริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองในช่วงปลายสัปดาห์ด้วยนะครับ สำหรับแสงที่ตั้งฉากตอนเที่ยงวันอังคารที่ สิบสี่ พฤษภาคมอยู่ที่ไหนโผล่ออกมาที่น่านและเชียงใหม่ครับหรือตอนนี้คนในภาคเหนือกำลังเจอกับความเข้มของแสงอาทิตย์เล่นงานแบบเต็มๆอยู่นะครับยิ่งบวกกับการมีความกดอากาศต่ำเนื่องจากความร้อนกลับมาอยู่ในบริเวณไทยตอนบนด้วยจึงต้องระวังอันตรายกันไว้ด้วยนะครับความร้อนสูงสุดที่ชาวภาคเหนือจะเจอได้ก็คือ สี่สิบเอ็ด องศาแต่ก็มีฝนมาช่วย หกสิบเปอร์เซ็นต์ ของพื้นที่อยู่นะครับแบบนี้จะถือเป็นข่าวดีสำหรับเรื่องของความร้อนก็เพราะว่าการมีฝนในหลายพื้นที่ที่ผ่านมารวมถึงการจะมีฝนเพิ่มขึ้นจากนี้ด้วยจะทำให้ความร้อนที่มีในที่ต่างๆลดลงนะครับยกเว้นก็แต่ตามภาคเหนือขอให้รออีกหน่อยต้นสัปดาห์อาจจะยังมีคนเจอเกิน สี่สิบ องศาแต่ปลายสัปดาห์ท่านจะเจอไม่เกิน สี่สิบ องศากันแล้วนะครับปิดท้ายเช็คฝนกับแซกสามร้อยหกสิบ องศาอังคารที่ สิบสี่ พฤษภาคม ช่วงเช้าจะไม่มีฝนกันครับแต่บ่ายถึงเย็นภาคเหนือจะมีฝนที่เชียงใหม่แม่ฮ่องสอนลำพูนลำปางตากสุโขทัยแพร่อุตรดิตถ์น่านพิษณุโลกเพชรบูรณ์ภาคกลางก็จะเจอที่กาญจนบุรีราชบุรีสมุทรสงครามสมุทรสาครนครปฐมกรุงเทพสมุทรปราการนนทบุรีปทุมธานีภาคตะวันออกก็มีได้ทั้งแปดจังหวัดเลยนะครับส่วนอีสานก็จะมีตามเลยหนองบัวลำพูแล้วก็ทางฝั่งริมโขงครับมุกดาหารอำนาจเจริญอุบลราชธานีภาคใต้ก็จะมีได้ที่เพชรบุรีประจวบคีรีขันธ์และหกจังหวัดฝั่งอันดามันนะครับจากนั้นกลางคืนฝนจะค่อยๆหายไปครับแต่อีสานตอนล่างครับตั้งแต่อุบลถึงโคราชเลยครับจะมีฝนต่อครับแล้วก็อาจจะมีฝนตกหนักได้ด้วยระวังกันด้วยนะครับและนี่คือภารกิจ Go Green ประจำวันนี้กับสถานีเพื่อความมั่นคงทางสิ่งแวดล้อมชนะ ไฟว์ Go Green พบกันใหม่พรุ่งนี้เพราะ นี่คือสามร้อยหกสิบองศา Go Green สวัสดีครับ